ช่วง หอกระจายข่าวข่าว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะหอกระจายข่าววันนี้ขอเสนอ ภาพเบื้องหลังการถ่ายทำสวยๆของมิวสิกวิดีโอเพลงเปิดใจ เพลงลูกทุ่งแท้ๆจังหวะสนุกเต้นมัน เพลงของคนที่ออกอาการตกหลุมรัก เพราะความหล่อมันโดนใจ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของลูกทุ่งสาวพราวเสน่ห์แมงปอ ชลธิชา อาร์ สยาม ตามสไตล์ถนัดของสาวแมงปอเขาแหละค่ะอีกอย่างถ้าคุณผู้ชมได้เข้ามาชมการถ่ายทำแบบใกล้ชิดแล้วแล้วก็ อาจจะไม่แน่ใจว่านี่คือกองถ่ายมิวสิกหรือเราอยู่ท่ามกลางฝูงนกฝูงใหญ่กันแน่นะคะ ก็ชุดแดนเซอร์จัดเต็มสุดอลังการงานสร้างมากๆ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมขนนกฟุ้งฟริ้งมากๆเลยค่ะ ให้สมกับที่แฟนเพลงรอคอย พร้อมแล้วมาเปิดใจรับความสนุก ขยับแข้งขยับขาไปด้วยกันกับมิวสิกวิดีโอเพลงเปิดใจของแมงปอ ชลธิชา อาร์ สยาม เร็วๆนี้ทางช่องสบายดีทีวีค่ะ
สวัสดีค่ะ แมงปอ ชลธิชา อาร์ สยามค่ะ วันนี้นะคะปอก็มาถ่ายมิวสิกวิดีโอซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ ชื่อเพลงเปิดใจนะคะสำหรับเพลงเปิดใจนี้นะคะ ก็เป็นเพลงสนุกสนานแล้วก็เป็นแนวเพลงของปอเลยนะคะ เน้นความเป็นลูกทุ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญออกแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึง แต่จะเป็นยังไงนั้นนะคะ ฝากแฟนๆติดตามมิวสิกวิดีโอเพลงเปิดใจด้วยนะคะ ทาง YouTube อาร์สยามมิวสิกสบายดีทีวีแล้วก็สบายดีเรดิโอจ้า ให้เต็มลูกหูลูกตาของจริงจัดเต็มอยู่แล้ว
วันนี้เวลาของหอกระจายข่าวก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ
แจ่มแจ๋ว